สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนอยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หนองเองครับ นี่ครับพี่น้อง ไฟมาหอดตอนบ่ายสองโมงกว่านะครับ กะถอดแผ่นโซลาร์เซลล์มาวางใส่แดดไว้นะครับแล้วก็ ติดตั้งเรียบร้อยครับนี่ แสงสว่าง กำลังมืดครับตอนนี้ ฟ้ากำลังมืดนะครับ ก็สิได้ประมาณนี้แหละครับ ซื้อเองติดเองครับนักเลงพอ นี่ ยึด ยึดใส่ด้านข้างครับ แล้วก็ แผงโซลาร์เซลล์ก็ยึดใส่ด้านข้างครับแต่ว่า เอาวางไว้ด้านบนนะครับปรับใส่ปรับ ปรับขามันน่ะ ดัดขาใหม่ <laughs> ดัดขาใหม่ให้มันเข้ากับไอ้ ตัวยึดนะครับให้มันสามารถที่สิ ยึดแล้วรับแสงแดดได้เมื่อมือนะ ให้สามารถรับแสงแดดได้ตลอดทั้งวันนะครับ นี่คือมือแรกครับ ชาร์จแบต ตั้งแต่ประมาณบ่ายสองกว่า ฮอดแดดเมิดกับประมาณห้าโมงแลงนะครับ แล้วก็แดดบ่ค่อยแห้งมื้อนี้ นี่ ถ้ามืดมืด ฟ้ามืดเขาก็นี่ก็สิได้เห็นความสว่างแห้งขึ้นนะครับ ทางนี้ส่องมากก็เป็นไฟ เนี่ยจากข้างบนส่องมานี่ ไฟกล่องนะครับ ไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็ส่องไปทางพุ่น บัดนี้อีกหลอดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งนะที่สั่งมาก็ว่าจะมาติด เนี่ย อีกชุดหนึ่งที่สั่งมาว่าจะมาติดทางนี้ ทางพุ่น ให้มันส่องมาฟังผีไหม ติดทางพุ่นนะครับ ให้มันส่องมาตัดกันนะครับพี่น้อง อยู่หันมันหลังข้างหลังนั้นมีไฟตัวนั้นอยู่แล้วนะครับ นี่ อยู่หันมันมีไฟตัวนั้นอยู่แล้ว ตอนนี้มันก็ลือคือเหลือเฉพาะ มุมนี่ครับ เหลือมุมนี่นะมุมหลังของงัวนี่ครับ ส่องให้มันส่องหากันนะหันหน้าเข้าหากันนะครับไฟสองตัว สิเบิ่งว่า มันสิใส่ดีส่ำใด มื้ออื่นชาร์จแบตเมิดมือ มันสิหุ่งแห้งขนาดใดแล้วมันสิอยู่ได้โดนแค่ใดนะครับถ้าเบิ่งแล้วก็บัดนี้ถ้าเกิดว่ามันใส่ดีก็สิสั่งมาเพิ่มนะครับ เพราะว่าหน้าบ้านเฮามันยังมืดอยู่นะครับตอนนี้หน้าบ้านยังมืดอยู่นะครับพี่น้อง นี่ถ้าแม่นเฮาติดแบบนี้อยู่ หน้าบ้านมันก็บ่ บ่แยงตาปานใดนะครับนี่ นี่ ถือว่า ได้ระดับหนึ่งอยู่นะ บ่ บ่น่าเกลียดนะครับ เพราะว่าก่อนติดนี่มืดตื้อๆนะครับ ทางนี้ มืดเลยล่ะ แต่พอติดแล้วก็ยังพอมีแสงสว่างลำไล่ลำไล่ให้เฮาได้ เออ เวลาสิย่างมาเฮ็ดหยังมันก็พอทุเลานะครับ บ่เป็นตาย้านปานใดนะครับ นี่ครับ ตอนแรกว่าสิไปติดไว้ด้านให้มันส่องไปซอกข้างคอกงัวให้มันผ่านหลังบ้านน่ะ ก็บ่ฮู้ว่าสิยึดใส่หม้องใดนะครับ ให้มันได้ ให้มันถูกแสงแดดมืดๆนะ จักสิยึดใส่หม้องใด <coughs> ว่าสิเอามาตั้งไว้นี้ นี่ ตั้งไว้หม้องนี้ แล้วให้มันส่องไปนี่ ส่องไปนี่ หลอดหนึ่ง เพราะว่าด้านหลังบ้านมืดนะครับ กลางคืน หาเสามาตั้งนี่นะครับ นี่ เสามาตั้งนี่ ขึ้นนี่ มันสิได้ถือไอ้แผงโซลาร์เซลล์มันจะได้รับแสงอาทิตย์เต็มที่นะครับ แล้วก็ไฟมันจะได้ส่องไปด้านหลังไหน เนี่ย ประมาณนี้ครับ นี่ ติดเสาอยู่นี่ ส่องมาทางพี่ สองหลอด สองชุด สั่งมาครับ สองชุด หนึ่งแถมหนึ่งนั่นแหละพี่น้อง หนึ่งแถมหนึ่งมันก็ มันบ่แม่นหนึ่งแถมหนึ่งดอก มันชุดละ ไอ้ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ว่าสองชุดมันก็เหลือเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่น้อง พันห้าร้อย วัตต์ เนี่ย บ่น่าเกลียดครับ ติดตั้งบ่ยากครับ ฮอดเวลาปุ๊บมันสิติดจุ้งขึ้นมาเองนะ ถ้าเราเสียบ เสียบแผง เสียบแผงโซลาร์เซลล์ใส่กับหลอด เสียบใส่ปุ๊บเนี่ย มันจะมีไฟสีแดงๆกับพริบอยู่ใน ในสปอตไลท์เลยครับ อยู่ในสปอตไลท์มันสิมีไฟแดงๆกับพริบแมบแมบ นั่นคือว่าไฟเข้าแล้วนะครับ ฮอด พอแต่มืดเข้าปุ๊บ มันก็จะดับปั๊บ โอ้ย มันก็จะติดปุ๊บ แจ้งขึ้น แล้วเราก็มันสิมีรีโมทให้ รีโมทเราก็เปิดออโต้ไปเลยครับ โหมดออโต้ แล้วเราสิเอาความสว่างส่ำใด เราก็เลือกได้เลยนะครับ บัดนี้ พอเวลามื้ออื่นฟ้าแจ้งออก มันก็จะดับปุ๊บ ถ้ามันยังไฟเหลือนะ แต่ถ้าไฟหมดก่อนแจ้งมันก็จะหมด จะดับนะครับ มันจะรีลงเรื่อยอ่ะ นี่ แมงมาแล้ว นี่ แจ้งมาครับ ปิดไฟกล้องเนี่ย ดีเลยนะพูด แสงสะท้อนไปหอดไอ้คอกแบะเลย นี่ ถ้าเบิ่งฟ้ามืดๆกว่านี้นี่สิเห็นชัด นะครับพี่น้องสเต็ปต่อไปคือบ่าวโทนจะล้อมห้องน้ำนะครับ แต่ว่าจะใส่เป็นผ้าสแลนล้อมนะครับพี่น้อง ใส่เป็นผ้าสแลนใส่ผ้าสแลนเขียวนะครับ จะล้อมด้านหลังนี่ครับปิด ปิดมานี่ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน นี่ครับ จะล้อมด้านหลังนี่ ตอกลักนี่แหละก็ปิดมา ปิดมานี่นะครับแล้วก็ล้อมมานี่ บังเอาไอ้เอาไอ้บังมอง คนยื่นเหี่ยว นี่ด้านหน้าก็จะล้อมมานี่ครับ แล้วก็สีล้อมมาหอดแค่นี้นะครับ เหลือเอาไว้เป็นไอ้ ให้คนยางเข้าห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อผ้าสแลนมา บังนะครับเป็นฉากกำบังนะครับเวลายืนเหี่ยวมันสิได้บ่โจงแจ้งเกินไปนะพี่น้องเขาสิบ่ บ่กอกออิฐบ่กอปูนล้อมนะครับเพราะว่าอนาคตหลังจากที่เฮาเฮ็ดกำแพงก่ออิหยังเรียบร้อยเฮาอาจจะใส่ ต้นไม้ ปลูกต้นไม้ล้อมนะครับบังคือกันครับอยู่ตามปั๊มตามหยังหรือว่าอาจจะเป็นไม้ระแนงไม้อีหยังที่มาตีกันให้มันงามๆนะครับ อันนั้นคืออนาคตนะครับแต่ว่า ปัจจุบันวิธีการแกะก็คือเดี๋ยวสิเอาผ้าสแลนมาล้อมนะครับ พูดพี่น้อง มันแจ้งออกแล้วครับ พูดเลย พอเผาขยะไปอีก แสงมันนะครับ สุดยอด ขนาดสาดไฟตอนบ่ายสองกว่าเลยนี่ ก็ยังขนาดนี้นะครับถือว่า แจ้งดีเลยครับ แจ๋วครับแจ๋วผ่านครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณานำเน็ตเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ